สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรีวิวสินค้าของร้าน AutoBuy ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นกล่อง Android Box นะคะสำหรับ รถยนต์ทุกรุ่นนะคะ ที่จอเดิมของรถรองรับตัว Android Auto หรือว่า Apple CarPlay นะคะ สำหรับจอเดิมของตัวรถรุ่นไหนก็ตามนะคะ ที่รองรับทั้งสองตัวนี้ก็จะสามารถใช้งานกล่องตัวนี้ได้นะคะ เป็นระบบ Plug and Play นะคะ ก็คือสามารถเสียบปลั๊ก ยู เอส บี เข้ากับตัวกล่องได้เลยนะคะ จะอาจจะยกเว้นตัว Isuzu มิว เอ็กซ์ หรือ Isuzu D-Max นะคะ ที่จะต้องเพิ่มสายสำหรับ ต่อพ่วงไฟนะคะ เนื่องจาก ยู เอส บี เดิมที่มากับรถนะคะ อาจจะจ่ายไฟไม่พอสำหรับเลี้ยงกล่องตัวนี้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Isuzu มิว เอ็กซ์ นะคะ ก็จะต้องเพิ่มสายหนึ่งเส้นนะคะสำหรับ ต่อพ่วงเพิ่มกำลังไฟในการเลี้ยงกล่องนะคะ หลังจากเสียบกล่องแล้วนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ ตัวเครื่องสามารถใส่ซิมการ์ดหรือจะใช้ Wi-Fi ก็ได้นะคะ ถ้าใส่ซิมการ์ดก็ จะไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตผ่านโทรศัพท์นะคะ แต่ว่าถ้าจะใช้ Wi-Fi ก็เปิด Hotspot จากโทรศัพท์ ได้ทั้ง iPhone แล้วก็ ทั้ง Android นะคะ สามารถเปิด Hotspot แชร์ Wi-Fi ให้กับตัวเครื่องได้เลยนะคะ ตัวเครื่องเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะคะ สามารถดาวน์โหลดแอปต่างๆเพิ่มเติมที่ต้องการนะคะ ผ่าน Google Play Store ได้เลยค่ะ สามารถดูแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ทั้ง YouTube Netflix หรือว่าจะใช้แผนที่ได้เลยนะคะ โดยที่ หน้าจอจะไม่มีการตัดภาพนะคะ สามารถวิ่งและดูได้ตามปกติค่ะ ตัวเครื่องสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ หรือว่าจะใช้บลูทูธของตัววิทยุเดิมที่มากับรถก็ได้นะคะ ก็จะสามารถใช้บลูทูธฟังเพลงผ่าน แอปพลิเคชันได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นแฮนด์ฟรีสำหรับรับโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ ระบบเสียงของตัวกล่องนะคะ ก็จะใช้ออกลำโพงเดิมของตัวรถนะคะ control พวงมาลัยเดิมถ้าทางรถคันไหนมีนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ ทั้งเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยน เมนูต่างๆนะคะ หรือว่าจะ เลื่อนไปเพลงถัดไปหรือเพลงก่อนหน้านะคะ ก็จะสามารถใช้ปุ่มของตัว control พวงมาลัยได้ตามปกติเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องดัดแปลงไม่ต้องตัดต่อสายไฟอะไรเลยนะคะ เสียบแค่ ยู เอส บี ของตัวกล่องนะคะ เข้ากับตัวจอก็พอค่ะ สำหรับตัวกล่อง Android Box ของทางร้านนะคะ มีสเปคตั้งแต่ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะคะ แล้วก็ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ ซึ่งตัว แรม แปด เนี่ยก็จะเป็นตัวที่มี เอช ดี เอ็ม ไอ out นะคะ ก็ ทำให้สามารถต่อพ่วงอุปกรณ์เพิ่มเติมได้นะคะ เช่นจะเป็นจอหลังหมอนหรือว่าจอเพดานก็ได้ค่ะ ก็จะทำให้จอด้านหน้ากับจอด้านหลังนะคะ แสดงผลเหมือนกันนะคะ ซึ่งฟังก์ชันตัวนี้นะคะ จะแนะนำสำหรับรถรุ่นไหนก็ตามนะคะ ที่เป็นเครื่องเดิมของตัวรถที่ไม่สามารถ ต่อ เอ วี out ออกมาได้นะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังรีวิวตัวการเปิดแอป YouTube ของตัวเครื่องนะคะ สามารถเลือกภาษาของตัวเครื่องเป็นภาษาไทยหรือภาษาอื่นๆได้นะคะสำหรับชาวต่างชาติค่ะ ตัวเครื่องเป็นระบบ Android ก็สามารถตั้งค่าตัว ภาษาได้ที่ตัวตั้งค่าได้เลยนะคะ แล้วก็ต่ออินเทอร์เน็ตนะคะ เพื่อจะ เปลี่ยนตัวภาษาของตัวเครื่องค่ะ หลังจากเชื่อมต่อแล้วก็จะใช้งานทัชสกรีนของตัวจอได้ตามปกตินะคะ รองรับการใช้งานแบบสองหน้าจอนะคะ ครึ่งหนึ่งดู YouTube ครึ่งหนึ่งจะดูเป็นแผนที่ก็ได้ค่ะ วิธี Connect ตัวจอเข้ากับตัวกล่องนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ หลังจากเสียบสายเข้ากับตัวเครื่องแล้วนะคะ ก็จะสามารถเห็นเมนูที่ตัวจอนะคะ ถ้าเสียบครั้งแรกก็อาจจะใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะคะ ในการติดตั้งตัวโปรแกรมเข้าตัวเครื่องเดิมค่ะ หลังจากนั้นก็จะเห็นตัวเมนูของ Apple CarPlay นะคะ ก็ กดเข้าไปที่ตัว Apple CarPlay ได้เลยค่ะ เปิดเครื่องครั้งแรกนะคะ ก็อาจจะ มีการให้ รีสตาร์ทกล่องหนึ่งครั้งค่ะ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่มาอุดหนุนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ